ตอนสาวสาว เข้าตาคงสนใจ ฉันจะหลอกหลังตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จากพอดี กระทุ่มต้องแต่งของเยือนกายชักแข่งริงรายมาแม่ของ แข่งยังสายเอวก็ไม่สายที่ฟ้าที่ละเมินละเอสตัง โอ้ เสียงเพราะเลยเชียวนะ ทำยังงามลงคงพาเสียงเพลงยกลำ ฟ้องแกแล้วฟ้องแล้วยังดังแกสู้ทนทำเก็บยกมาเลยปี เมื่อเดือนละเลยอะไรอารมณ์เป็นไปเป็นจังหวะดีดี เมื่อยังไม่ได้สายเอวก็ไม่สายที่พอทีละเงินละเอสตังแซวเจ๊ไปเองเลยโอ้ โอ้ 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 ละนะ ต้องมีลูกคอด้วยเขย่าลูกคอนิดนึง จากก่อนเลย เอาสะหอบนะเนี่ย ขยับได้นะคะ บัดนี้ยายลำแก่นลาวผมยาวสีขาวเข้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีโลกคอยนั่งพัดปีเข้าใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การสู้แต่เรายังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแล้วแล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่อุตรดิตถ์ได้เลยนะจ๊ะ บัดนี้ยายลำแก่นลาวผมยาวสีขาวเขาจัง เรี่ยวแรงเฝ้ารังให้โลกคอยนั่งพัดไปเข้าใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์แต่เราก็ยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแล้วแววสะใจอาจจะดูก็ไปในพัทยาพัดพง ยัง มียาหมองไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหเมื่อกี้จ้าจ้า อ๋อคนดูสับสนนึกว่าหนูมาเมื่อวาน โอ้โหเสียดายจัง อ๋อ ผิดวันที่ใช่ไหมคะ อ๋อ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 เลขเลขเลขมันตัวหน่อยเนาะ อ๋อหน้าฝนที่นี่ฝนตกทุกวันไหมคะ ทุกวันเลยเนาะโอ้โห แล้วแล้วคุณคุณคุณพี่ดีกว่าคุณพ่อคุณพี่มามาเอารถอะไรมาคะวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวเลยใช่ไหมคะต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ อ๋อชอบเริ่มที่เพื่อนจบที่เพื่อน เริ่มที่เพื่อน ก็คงต้องจบที่เพื่อนคำว่าแฟนกับเพื่อนแค่จะคิดก็ยังต่างกัน เริ่มที่เพื่อนจบที่เพื่อนแล้วก็อะไรสองแถวนะ อ๋อ ของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่หนูทำไว้อ่าอัลบั้มชุดดวงจันทร์กลางดวงใจนะคะรถเมล์บริการกันแจ๋วสองแถวบริการดีๆเป็นบุญของผู้โดยสารที่บริการกันแน่นทุกที่ ขอบคุณค่ะโอ้โหนี่เอาให้ทุกเพลงเพลงอย่างละท่อนเลยจะได้ฟังหลายๆเพลง รวมกันทีเดียว อาจารย์นักดนตรีต่อใช่ไหมคะ ในค่ำคืนนี้ก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่อีกสักครั้งนะคะแล้วก็ขอบคุณป่าชูนะคะคุณป่าชูที่น่ารักแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆอาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยกราบขอบพระคุณนะคะในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอบคุณวงดนตรีแสงสีเสียงขอบพระคุณ ด้วยนะคะที่มอบรางวัลให้น้องมาหนึ่งร้อยบาทนะคะซึ่งเป็นทุนการศึกษา <laughs> ศึกษาตอนไหนดีก็ถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งรูปนะคะ แฟนเพลงรุ่นใหญ่ กราบขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เนอะหนึ่งสองสาม ขอรูปนะครับหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ขออีกรูปหนึ่งได้ไหมแป๊บนึงแสงมันเยอะ โอเคหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเรียบร้อย
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ใช่ใช่ก็ฝากผลงานเพลงเพลงใหม่เลยแล้วกันเพิ่งปล่อยซิงเกิลเพลงคู่กับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามมานะคะในผลงานเพลง เรือนคว่ำเรือนหงายซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่นำรีมิกจากเพลงช้าของพี่ยอดรักกับพี่สุนารีมารีมิกเป็นเพลงเร็วรำวงในรำวงในชุด รำวงยิ่งยงมาแล้วนะคะ ซึ่งร้องคู่กับพี่ยิ่งยงกำลังปล่อยมานะคะ search ที่ Facebook บัญชีภาษาไทยแพรวาพัชรีแล้วก็เร็วๆนี้ติดตามได้ที่ช่องเจ็ดแล้วก็ทางเวิร์คพอยท์นะคะ
ตามผลงานตลอด
อาจจะมีโผล่ไปช่องททบห้าฝากด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจหนูมอบรางวัลให้หนูนะคะ ผิดพลาดบางไปก็ขอประทานอภัยในค่ำคืนนี้นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพที่สำคัญขอให้ร่ำให้รวย ยกหน้าที่ให้กับทีมงานพี่ๆวงตรีต่อเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับผมให้กับแพรวาพัชรีนั่นเองนะฮะ นักร้องสาวสวยในค่ำคืนนี้